สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะพามาดูลูกอะไรนะจ๊ะ ยายพินจะพามาดูลูกอะไรนะจ๊ะ มาเดี๋ยวยายพินคีบให้ดูนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เห็นแต่ขอทำให้ดูกันว่ามันอร่อยจริงอร่อยจริงมา คีบมาให้ดูก่อน ว้ายระเบิดเลยนี่ไงโอ้โหขี้เถ้าเข้าไปในเนื้อแบบทุเรียนลูกน้อย เอาจนไหม้เลยนะ ถามว่าวันนี้ยายพินทำกับข้าวอะไรกินเนี่ย วันนี้ทุเรียนเผานะจ๊ะทุเรียนเผา กับข้าวอะไรกินวันนี้ยายพินเนี่ย ไม่ได้ถ่ายทอดสดแต่แรกหรอกไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายวิดีโอแต่แรกหรอกกลัวเพื่อนๆเบื่อคลิปมันจะยาวนี่เตาฟืนมันยายพินนะ เอ้ย ยายพินเอ้ยเตาแก อีกจ้ะ ไว้มันดับ เตาประหยัดไฟนะเนี่ยใส่ฟืนไปแล้วเรียบร้อยเลยนี่ถ้าฟันมันขึ้นอย่างเงี้ยน่ะเห็นไหมปิดอันนี้ปุ๊บขึ้นเลย นี่ยายพินจะทำน้ำปลาร้านะทำแล้วน้ำปลาร้าทำแล้วกำลังจะต้มผักนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากให้ผักสีสันสวยงามนะจ๊ะนี่จ้ะน้ำตาลทรายน่ะใส่ไปเลยตาอะไรก็ได้หนึ่งช้อนจ้ะ ต้มแล้วผักจะสีสันสวยงามจ้ะเดี๋ยวยายพินจุดเตาก่อน เตาวิเศษของยายพินเนาะเตาประหยัดไฟจ้ะ อยู่บ้านนอกอย่างยายพินก็ดีนะ ประหยัดตังค์นะเรื่องค่า ค่าไอเนี่ย โอ้ย จูเข้าไปไฟก็ลุกแล้วจ้ะ แค่นี้ก็ติดแล้วเตายายพินติดง่ายจ้ะ เช็ดเตาก่อน ใกล้ไปปะใกล้ไปปะ อันนี้ผักเนี่ยอยู่บ้านนอกอย่างยายพินเนี่ย มีผักมีอะไรต้ม ป้าเก่าๆป้าแก่ๆก็ทำปลาร้าไว้ได้นะจ๊ะ เห็นไหมเห็นเตาไหมเตายายพินลุกกึบๆเลยเนี่ย เอาวันนี้กับข้าวยายพินมีอะไรเนี่ย น้ำปลาร้า น่ากินมากใช่ไหมเนี่ยน้ำปลาร้าปลาช่อนที่ยายพินโขกเลยนะเนี่ย เห็นไหมจ๊ะน่ากินมากนะจ๊ะ ตักใส่ถ้วยให้ดูก็ได้อยากอวด ยายพินทำกับข้าวเก่งจ้ะ น้ำปลาร้าหล่นสูตรยายพินนะเห็นกันไหมจ๊ะนี่นะแต่กินกับผักอะไรอะเหรอ เนี่ยถ้าเราต้มผักนะ ถ้าจะให้ผักน่ากินนะจ๊ะเนี่ยต้องให้น้ำเดือดๆอย่างเงี้ยปิดไฟก่อน พอไฟติดแล้วเราก็ปิดต้องรอให้น้ำเดือดอย่างนี้นะ ผักบุ้งเห็นไหมน่ากินมากเลยกินดิบก็ได้กินต้มก็ได้จ้ะ และอันนี้แตงโมอ่อนถ้าจะให้สีสวยต้องให้น้ำเดือดเดือดจะน้ำเดือดจัดๆแล้วมาเดี๋ยวจะพินแงะทุเรียนก่อน แงะทุเรียนกินก่อนเนาะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง เจ๊พินใช้เวลาเผามาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านะเนี่ยเดี๋ยวขยับตัวนี้หน่อยนะ มา ใครกินก็ยายมั่งแล้ว ทุเรียนเผาทุเรียนเผา อันนี้ยายพินเอาทุเรียนสุกเผานะ เปิดขี้เถ้าหรือเปล่านะเธอ จุอุจุอุจุอุ ลองลูกเล็กว้ายกล้องล้มกล้องล้มขอขอขออภัยในความไม่สะดวกยายพินไม่ได้ล็อกขากล้อง แอ แกยายพินทำอะไรไม่เรียบร้อยอีกแล้ว อืม กล้องล้มเลยนะจ๊ะกล้องล้มเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน ตั้งให้ดีก่อนนะตั้งกล้องให้ดีก่อน ยังใช้ขาตั้งกล้องไม่เก่งใจยายพินนะซื้อมาใหม่ขาตั้งกล้องเดี๋ยวขอ ขอปรับระดับขาก่อน มาเดี๋ยวขอยายพินตั้งก่อนเนาะ มันเอียงหรือเปล่าเนี่ยกล้องเนี่ย มาเดี๋ยวยายพินมาแงะทุเรียนให้ดู ทำกับข้าวด้วย โอ้ยฟืนไฟ
พ่อ
นี่จ้ะ
เช้าพ่อแวะซื้อให้ เขาไม่ได้แวะนะ
โอ้โห เละหมดเลยทุเรียนมันสุก
อืม ซื้อไหม
เละจ้ะเละมันทำไมไม่เหมือนที่เขาทำล่ะ แหมอยู่ที่หนึ่ง
ไม่รู้จะไปไหน
มันไหม้เกินไปจ้ะเปลือกมันไหม้เกินไปอยู่ที่สอง
ไปซื้อ
แต่ขอบอกว่ามันหอมมากเลยนะ อือหือ อร่อย
สีเขียวค่ะ
โอ้โหเพื่อนๆจ๋า
แม่ว่าตอนนั้นน้องมีน่าจะเป็น
เยพินว่าทุเรียนนี่ต้องห่ำๆนะมันถึงจะดีถ้างอมจะไม่ค่อยดีจ้ะ
น้ำมากแล้วแล้วรู้สึกเหมือนว่าขาดขาดน้ำซึ่งหน้าฝนอ่ะ มันไม่มีใครที่ขาดน้ำในป่าแห้งหรือว่าป่าแห้งหรือป่าแห้ง
แต่อร่อยจ้ะสรุปว่าอร่อยเผาทุเรียนกินเนี่ย
เอ๊หรือจะใช่ เออ
ต้องลูกใหญ่ๆเผา
มะพร้าวค่ะลูก
ให้เสร็จก่อนนะกินเดี๋ยวเปิด
ไม่เสร็จก่อน
ไม่เสร็จก่อน
ไม่มี
ไม่ต้องใช้ช้อนไม่ต้องใช้ช้อน
รสชาติมันเหมือนอะไรนะแต่มันก็อร่อยอ่ะเดี๋ยวพินว่านะแต่ทางที่ดีอ่ะแกะแล้วกินเลยดีกว่า
เดี๋ยวใช้ช้อนเล็กเดี๋ยวเราจะกิน
ไม่ต้องเสียเวลามาเผา มันยังร้อนอยู่เนาะแกะมาเลยเละต้องแกะตอนเย็นๆ
บอกให้เอาช้อนนั้นใส่
สรุปว่าอร่อยจ้ะ
ทำไมอ่ะเพื่อนๆเขาใช้อย่างนี้กันเหรอ ใช่ไหม อ๋อ
อืม
ก็
ถนัดกว่า
ได้อยู่แหละมันคิตตี้มันน่ารักไหม ไม่เก็บมาหน่อยอ่ะ
ได้อยู่ได้
อ๋อ
มันก็อยาก
ต้องคว่ำเอานะลูกนะต้อง
ความอย่างนี้นะลูกนะ
อ๋อ มันมีความโบอ่ะพ่อถนัดไม่ถนัดไม่รู้แต่ว่ามันมีความโบมันมีความนิ่ง
ความเป็นมันนี่
อ่า ลองติดกล่องนี้ได้หรือเปล่า
พี่นำกับข้าวให้เพื่อนๆดูนะเดือดยัง โอ้ทำไมเดือดช้าจังเลยล่ะเธอ
นี่
เอาเดี๋ยวก่อนแม่ถามเหตุผลก่อนสรุปแล้วที่จะเอาช้อนนั้นไปใช้เนี่ยคือมันใช้ได้เพราะเก่งมากอ่ะถูกต้องอ่ะ
มา น้ำเดือดละเดี๋ยวจะไปน้ำกับข้าวก่อนเนาะ
ห้องอยู่ข้างๆกันนี้ไม่
เออ
ไม่ห้องอะไรแต่ว่า ถ้าส่งเลยมันใกล้ๆกัน
อะไรนะคะพี่ยังยังไม่รอค่ะ นอนหลับสนิทอยู่ในรถเลยเนี่ย ก็อยู่นี่แหละหนูก็อยู่นี่แหละคุณแม่ขี่
ทำกับข้าวง่ายๆสไตล์ยายพิน
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวแม่ก็น่าจะได้มาเอาพวกหนูแล้วโอเคไหมดีไหม โอเค ขออีกสักสองวันนะลูกนะให้มันขี่ไปหาไปก่อนนะ
ผักบุ้งเนี่ยถ้าเราลวกแล้วนะน้ำมันจะสีเขียวนะจ๊ะ
ทำไมล่ะ
มันไม่ใช่มีสารพิษนะน้ำในกระทะมันจะเขียว
รอดูให้
เราต้องลวกให้มันสุกนะถ้าไม่สุกแล้วจะสีดำจ้ะไอ้นี่แตงโมอ่อน
แม่แม่ลองปลูกเลี้ยงนะลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนทีเนาะ
ข้าวฝีมือยายพิน
แม่ดูแล้วสีมันไม่ดีอะ มันเป็นแปลกๆนะ
อันนี้มะเขือ มะเขือเราต้องต้มทั้งลูกจ้ะมันถึงจะอร่อยถึงจะได้รสชาติอย่าไปผ่าผ่าแล้วไม่อร่อยจ้ะ
แต่แม่นอนกับหนูแม่ก็อาจจะนอนข้างล่างนะไม่ได้นอนบนเตียงด้วยนะพาพวกหนูนอนแม่ก็อาจจะลงมานอนข้างล่างโอเคไหม
นี่เก็บไปกินดิบนิดหน่อย ห่อไปก่อน
จ้า พ่อก็นอนกับหนูนั่นแหละพ่อไม่ได้มานอนกับแม่หรอก
มากินทุเรียนนี่กัน
จ้า
กินทุเรียนเผากัน
สวยสิคะลูก
ทุเรียนลูกมันเล็กยวงมันเลยเล็กเล็กน้อยนึงแต่ขอบอกว่ามันก็อร่อยนะ
ไปไปดีลูก
อร่อยแบบคนงบน้อยอ่ะ แต่ขอบอกว่าพอสุกแล้วกลิ่นทุเรียนมันหายไปนะมันไม่หอมนะ สำหรับยายพินยายพินว่ากินกินเลยอร่อยกว่าจะอร่อยกว่าเผาเขาบอกว่าเผาทุเรียนอร่อยสุดยอดยายพินลองละ
ก็เลยเนี่ยนะเขาระบายสีสวยขึ้นเลย อืมแบบไม่มีงานเร่งเหมือนเมื่อก่อนเลย อันนี้คือไม่รีบเลยใช่ไหมลูกอืม เก่งนะเนี่ย
ยายพินว่าความอร่อยมันลดลงจ้ะ
ไปแล้วค่ะ
น่ารักไหมเนี่ยตะมุกตะเมะ ถ้าทุเรียนลูกใหญ่ๆมันคงจะอร่อยกว่านี้
โอ้หนูอยากกินซาลาเปาปะเนี่ย พ่อไปซื้อให้นะซาลาเปาเขา ข้าวผัดปูไปซื้อ
อร่อย
บอกพ่อพ่อออกไปแล้วพ่อไปซื้อซาลาเปาข้าวผัดปูให้หน่อย ไม่เอามาจะไปซื้อข้าวผัดปูให้มันอยากกินข้าวผัดปูมันเหรอ ไม่ก็ลืม แล้วไปซื้อตอนก่อนไปรับ
ไม่ทอดก็
มาเอาผักบุ้งขึ้น
มันตื่นนะมันไม่ยอมทำไม่เอาอะไรอ่ะเอาไม่ทำยังไง มันก็ไม่ร้องหรอกตอนพ่อนะตอนพ่อเดินมามันก็ไม่ร้อง
ไฟไม่เดือดจัดมะเขือดำหมดเลยเห็นไหม บุ้งสุกก่อนนะขึ้นมา ข้าวฝีมือยายพิน สุก ใส่ต่อแล้วครับ สีสันสดใสน่ากินมาก โอเค ดูผักบุ้งหน่อย ถ้าใส่น้ำตาลหน่อยนะสีเขาจะเขียวใสน่ากินมากจ้ะ เดี๋ยวพินจัดใส่จานก่อนเนาะพร้อมเสิร์ฟจ้ะ นี่แหละวิถีชีวิตแบบบ้านนอกอย่างยายพินนะเห็นไหมจ๊ะ แค่นี้แหละเดี๋ยวยายพินนำมะเขือลงเสร็จก็ไปทำงานต่อ จ้ะกินอยู่ง่ายๆสไตล์ยายพินเนาะ ต้มจืดแฟง ผักชีมันเหี่ยวละ นี่นะ